สวัสดีครับทุกคนขณะนี้เรากำลังยืนอยู่หน้าสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติแห่งหนึ่งและก็เป็นวัดด้วยนะครับในเขตอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี ซึ่งสถานที่แห่งนี้ทั้งนักท่องเที่ยวสายเที่ยวป่าเขาและเข้าถ้ำและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสายมูนิยมมาเที่ยวกันมากนะครับทั้งนี้เพราะเหตุว่าที่แห่งนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และความเป็นมาที่ไม่ธรรมดาที่เราไม่อาจจะไปสืบค้นจากแหล่งใดๆได้นอกจากได้รับการบอกเล่าจากผู้ที่มีความรู้พิเศษบางท่านเท่านั้นนะครับสถานที่แห่งนี้คืออะไรเราตามมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ จากจุดนี้ก็เป็นจุดคัดกรองครับแล้วก็ผ่านจุดคัดกรองเสร็จแล้วก็ไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนที่ทางเข้าทางด้านนี้จากนั้นก็เตรียมตัวขึ้นไปบนเขาได้เลยครับ ครับตอนนี้ดอกไม้เราก็ได้มาแล้วนะครับจากนี้แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ลานบูชาด้านบนกันครับด้านบนก็คือจุดนี้ครับเรามาชมพร้อมกันณจุดนี้ก็เป็นบริเวณด้านหน้าถ้ำนะครับทางวัดก็จัดเป็นลานสำหรับจุดธูปเทียนบูชาพระบูชาฤาษี บูชาปู่ตากสินมหาราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆซึ่งทางวัดนั้นไม่อนุญาตให้นำธูปเทียนไปจุดภายในถ้ำเด็ดขาดนะครับเพราะว่าจะทำให้ไม่มีอากาศเพียงพอต่อการหายใจนะครับหลังจากที่เราชมธรรมชาติด้านหน้าถ้ำพอสมควรแล้วเดี๋ยวต่อไปนี้เราก็จะลงไปชมความสวยงามภายในถ้ำที่มีน้ำอยู่ด้านล่างกันนะครับ ไปชมพร้อมกันเลยครับ เมื่อเราเดินตามบันไดมาประมาณสามสิบกว่าเมตรนะครับเราก็จะเข้าเขตถ้ำน้ำนะครับซึ่งภายในถ้ำน้ำนี้เราก็จะสังเกตเห็นว่าที่บริเวณใต้ทางเดินนั้นนะครับก็จะเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่ที่มีบริเวณเป็นลานกว้างมากเลยนะครับแล้วก็จะมีปลาชุกชุมมากทั้งนี้เนื่องจากว่า สภาพแวดล้อมที่ยังไม่มีมลพิษหรือสารปนเปื้อนในน้ำนั่นเองนะครับเดินมาได้สักพักหนึ่งเราก็เจอกับสิ่ง แปลกอย่างหนึ่งก็คือที่เห็นนี้ก็คือลูกกรอกหมูปกติเราจะไม่ค่อยพบที่อื่นใดนะครับ ทางนี้ก็มีการจัดแสดงไว้ มาอีกสักพักหนึ่งทางด้านซ้ายของแอ่งน้ำนะครับก็จะมีการตั้งรูปของพญานาคสององค์ไว้ ที่อยู่กลางน้ำเลยครับณจุดนี้เรามองดูแล้วเหมือนกับอองค์พญานาคองค์จริงนะครับที่มาอยู่ในกลางน้ำโผล่เศียรไม่เห็น เดินมาสักพักหนึ่งเราก็มาพบกับความสวยงามขององค์พญานาคองค์ใหญ่องค์หนึ่งนะครับที่มีความสวยงามมากศีรษะท่านเป็นทองลำตัวสีเงินยวงตั้งเด่นเป็นสง่าทราบชื่อจากกรรมการวัดที่ดูแลที่แห่งนี้ว่าท่านชื่อปู่ศรีเสวกนะครับ หลังจากนั้นเราก็เดินชมความงามของหินงอกหินย้อยที่ย้อยลงมาจาก เพดานถ้ำด้านบนลงมาด้านข้างนะครับประกอบกับการให้แสงสีของทางวัดนะครับก็ทำให้ความสวยงามของหินงอกหินย้อยนั้นมีความงดงามมากยิ่งขึ้น และตรงนี้ก็คือความงดงามของหินงอกหินย้อยที่ย้อยลงมาจนกระทั่งมีลักษณะกลายเป็นแท่นนะครับแท่นหิน เป็นที่ประดิษฐานขององค์พญายมราชซึ่งทางวัดจัดที่คนนิยมมากราบไหว้บูชากันมากพอสมควร และที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นลานที่ประดิษฐานองค์พระพุทธรูปนะครับหรือพระพุทธปฏิมากรที่มีความสวยงามประดิษฐานอยู่เป็นบริเวณที่กว้างทีเดียวหลังจากจุดนี้ไปนะครับเราก็จะพบกับความงดงามนะครับตามเพดานถ้ำที่มีความสวยงาม นะครับมีความสวยงามจากการรังสรรค์ปั้นแต่งจากธรรมชาติและที่เป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของถ้ำน้ำแห่งนี้ก็คือองค์พุทธปฏิมากรปางสีหัสไสยาสน์สีขาว ตรงนี้น่าจะตรงกับตำนานความเป็นมาของถ้ำในอดีตกาลนะครับที่มี ผู้รู้ได้กล่าวไว้ว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่นักพรตนักบวชผู้ทรงศีลนั้นนิยมมาประพฤติปฏิบัติธรรมณสถานที่แห่งนี้และก็สามารถที่จะบรรลุคุณธรรมอันวิเศษคุณธรรมอันสูงสุดเป็นจำนวนมาก และที่เราเห็นอยู่นี้ก็เป็นสถานที่ประดิษฐานขององค์หลวงพ่อดำซึ่งเป็นพระประธานอยู่ณถ้ำน้ำณที่แห่งนี้นะครับสาธุชนทั้งหลายที่เดินทางมาท่องเที่ยวแห่งนี้มักหาโอกาสมาถวายสักการะบูชาหลวงพ่อดำกันอยู่เป็นประจำเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนที่จะเดินทางกลับไปประกอบสัมมาอาชีพกันต่อไปนะครับ ครับและนี่ก็คือความสวยงามตามธรรมชาติของถ้ำน้ำณที่แห่งนี้รวมทั้ง สิ่งที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีความสวยงามที่ประดิษฐานอยู่ภายในถ้ำน้ำณที่แห่งนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับถ้ำพญานาคนะครับที่ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของนาคเก้าตระกูลนะครับมีความสวยงามอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ครับและแล้วตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณถ้ำพญานาคนะครับที่เขาเรียกว่าถ้ำพญานาคเก้าตระกูลณจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ประดิษฐานองค์แทนของพญานาคทั้งเก้าตระกูลนะครับ ส่วนคำกล่าวบูชานั้นก็บูชาด้วยการขึ้นนะโมสามจบนะครับจากนั้น ขึ้นต้นด้วยคาถาว่าอะมุหะ คะกะสุภูนะยะคะ ส่วนท่านที่มีความประสงค์จะขอราบก็กล่าวดังต่อไปนี้นะครับอรหังพุทโธนะโมพุทธายะนาคีนาคะลาโภลาภะโภคาโภคะนะมามิหังปะสิทธิมังนะโมพุทธายะมะอะอุครับอันนี้ก็เป็นคาถาขอราบพ่อพญานาคราชนะครับ ครับแล้วด้านหลังที่เราเพิ่งจากมานั่นก็คือถ้ำพญานาคราชเก้าตระกูลนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆท่านผู้ชมไปชมลานบูชาพญานาคราชอีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับณจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาเรียกว่าเป็นลานที่โล่งนะครับสำหรับบูชาพญานาคอีกแห่งหนึ่งที่ทางวัดถ้ำน้ำจัดไว้ให้นะครับ สำหรับผู้ที่มีความศรัทธาในองค์นาคราชนั้นก็จะมาทำพิธีบูชานาคราชขอโชคขอลาภกันที่นี่ นอกจากนี้แล้วที่เลยมาอีกนิดหนึ่งนะครับก็ทางวัดถ้ำน้ำก็จะจัดเป็น พระพุทธรูปประจำวันเกิดให้สาธุชนที่มาเที่ยวถ้ำน้ำนี้ได้ทำการสักการะบูชาพระประจำวันเกิดทั้งเจ็ดวันด้วยนะครับ ใครที่มีวันเกิดตรงกับ วันไหนก็สามารถที่จะบูชาพระองค์นั้นได้ และอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวนิยมไปกันนะครับก็คือบริเวณที่เรียกว่าบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ณจุดนั้นก็จะเป็นบ่อที่รับน้ำที่หยดมาจากเพดานถ้ำนะครับเป็นน้ำที่สามารถดื่มกินได้นะครับ เขาถือว่าตรงนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์สาธุชนก็ชอบมาตักน้ำไปไว้อาบดื่มกินนะผสมดื่มกินนะครับ แต่ทางผู้จัดรายการขอแนะนำว่าถ้าหากว่าเราจะไปดื่มกินนะนะครับแล้วก็ควรจะนำไปต้มซะก่อนนะครับเป็นการฆ่าเชื้ออีกครั้งหนึ่งเราไม่แน่ใจนะครับ ก่อนที่จะจากกันในวันนี้นะครับช่วงท้ายทางผู้จัดรายการก็จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาชมลักษณะของเสาหินโบราณ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วลักษณะของเสาหินโบราณนี่ก็คือลักษณะการงอกของหินนะครับย้อยลงมาจากเพดานถ้ำด้านบนนะครับ ลักษณะการย้อยลงมานั้นก็จะลงมาเรื่อยๆแต่ว่าณปัจจุบันนั้นยังไม่สัมผัสกับพื้นดิน ครับซึ่งเราก็ไม่สามารถจะทราบได้นะว่า ใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่นะครับกว่าเขาจะย้อยลงมาสัมผัสพื้นดินคงใช้เวลาอีกหลายร้อยหรือเป็นพันปีนะครับ และที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือลักษณะของรากไม้นะครับที่อยู่บนภูเขาชั้นบนนะครับที่เลื้อยลงมายังบริเวณถ้ำด้านล่างนะครับ จนกระทั่งรู้สึกว่าจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของหินไปแล้ว ครับการเดินสำรวจถ้ำภายในถ้ำน้ำในวันนี้ก็เดินทางมาสุดทางแล้วนะครับ ในช่วงสุดท้ายก่อนที่จะจากกันในวันนี้นะครับ ทางรายการขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ทางรายการหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการนำเสนอคลิปในเชิงท่องเที่ยวในวันนี้ คงจะสร้างความสุขใจให้กับเพื่อนๆและก็ท่านผู้ชมไม่น้อยทีเดียวนะครับ ทางรายการขอกำลังใจจากท่านผู้ชมด้วยการ กดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดรูปกระดิ่งให้กับทางช่องรายการ Jackyfreestyle ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งก่อนจากกันขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข มีโชค มีลาภ มีชัย พบกันในคลิปหน้าครับ เราไปเที่ยวไหนเดี๋ยวเรามาเรามาติดตามชมกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ